เซนฮุนมาเน็ตต้องคุยกับนายกเราให้เข้าใจตรงกัน ถึงจะเกิดความสงบสุขตามแนวชายแดนสำหรับประเทศไทยได้ทั้งสองแบบ คุยแบบเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ได้ แต่เราพร้อมที่จะคุยแบบเข้าใจ ถ้าต้องการให้สองประเทศนี้สงบสุข ต้องคุยแบบเข้าใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยอมพบกันครึ่งทาง ถึงจะสงบสุข แต่ถ้าคุณพูดแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งร้อยปีก็แก้ปัญหาไม่ได้ และจะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้นทหารไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนพร้อม พร้อมทั้งคุยแบบรู้เรื่องและไม่รู้เรื่อง ยินดีถ้าคุยกันแล้วรู้เรื่อง แต่ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยเหมือนเดิม และหนักกว่าเก่านะครับ